สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแม่แหวนนะคะ พันธิวาอินทสาค่ะแม่ของสามต้น วันนี้แม่ของสามต้นมารับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะที่ตะมาลีนะคะ สวนอาหารน้ำชุบที่นครศรีธรรมราชค่ะ ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศการจัดงานริมสระยามเช้า 12 สิงหาคม 2565 เป็นวันแม่แห่งชาติด้วย เดี๋ยวแม่แหวนจะพาไปดูบรรยากาศความโรแมนติกก่อนเข้าสู่พิธีการต่างๆนะคะ ด้านนี้ช่างภาพนะคะ ทั้งวิดีโอและภาพนิ่งกำลังถ่ายภาพเจ้าบ่าวของเราอยู่ค่ะ
วันแม่ปีนี้แม่แหวนอายุย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ 36 อยากจะเก็บภาพความทรงจำของ3ต้นค่ะ คนนี้คือน้องต้นกล้า น้องต้นกล้านะคะ โอ้โห เห็นตัวเองแล้ว เกิดวันที่ 17 สิงหาคม 2554 น้องต้นกล้าเองเนี่ยจะเป็นพี่ชายคนโตที่เลี้ยงง่ายพี่ต้นกล้าเองก็ตอนเกิดมาน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 3,220 กรัม มีหลายๆกิจกรรมที่ได้ร่วมกันค่ะ มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา คนนี้ต้นรักค่ะ ต้นรักเขาเกิดมาค่อนข้างขาว วันนั้นไปแสดงความยินดีนะคะ กับญาติๆในงานแต่ง เวลาถ่ายภาพกับต้นรักก็แอบเขินๆเหมือนกันนะคะ เขายิ้มหวาน ถ่ายกับพี่กล้าเห็นไหมคะ หน้าโดดไปเลย ตัวนี้เรียกว่าสเมิร์ฟค่ะ ต้นรักเองจะเป็นคนติดตุ๊กตาชื่อสเมิร์ฟที่น้าจ๊ะซื้อให้ ตอนนี้เป็นงานแต่งของน้าจ๋า อีกคนนึง หนุ่มน้อยหน้ามน น้องต้นไม้ ที่แม่แหวนแต่งตัวแต่งหน้าบ่อยๆเนี่ย แม่แหวนรับงานพิธีกรค่ะ ต้นไม้เขาจะมีคิ้วเป็นคิ้วกลมๆ คิ้วม้วนๆแบบคิ้วยักษ์ คนนี้ป้าเพียงแม่เฒ่าของเด็กๆ หรือแม่ของแม่แหวน น้องต้นไม้เองก็เรียนที่เดียวกันค่ะกับพี่ๆ เรียนออนไลน์โน่น2คนด้านหลัง เครียดเลย นี่เลยค่ะ หน้าคล้ายกันไหม 3ต้น มาจาก3ต้นทีวี แม่แหวนมักมีกิจกรรมให้เขาได้ร่วมกิจกรรมในวันว่าง นอกเหนือจากการทำข่าวและรับงานพิธีกรนะคะ คนไหนหน้าเหมือนแม่แหวนมากกว่ากันคะ เอาเป็นว่าแม่แหวนรักทั้ง3ต้นนะ รักมากๆด้วย อยากเก็บคลิปนี้ไว้ในความทรงจำ แล้ว3ต้นว่ายังไงบ้างจ๊ะ
ผมอยากบอกแม่ว่าผมรักแม่นะครับ ขอบคุณแม่ที่เลี้ยงดูผมตั้งแต่เล็กมาจนโตขอบคุณมากเลยนะคะ
สำหรับรักนะครับรักแม่ที่สุด ขอให้แม่อยู่กับเราไปนานๆ ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็
ขอให้แม่อย่าตีน้อง
ขอให้ แค่นี้แหละ ไม่อะไรมาก ทำแม่งอนสุขภาพ
อย่าตีผมนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่แหวนครับผมรักแม่แหวนมากๆ ขอบคุณแม่ที่เลี้ยงดู พี่ๆมาให้จนโตและรักผมด้วย ที่ แม้แต่พี่ๆจะชอบทำผมแต่ผมก็ไม่ได้โกรธอะไรนะ เพราะแม่ช่วยอยู่ทุกวันเลย เพราะเพื่อนๆจะไปเรียนทำสิ่งดีให้แม่ด้วยนะครับ
น้องจะหาว่าแม่เข้าข้างน้องเหรอ?
และก็ใช่